มาเป็นกำลังใจให้กับ Badang กันดีกว่านะคะทุกคน อู้ตอนนี้เราเจอ ตัวอะไรเนี่ย อากัสเหรอ
The time is
อากัส อุ้ยมันฟึบฟับฟึบฟับนะทุกคน เอื้อ โอ้โห ไม่เป็นไร
Attack!
อุ้ย skill แรกของเราก็ทำให้ศัตรูแบบ stun ได้ อยู่นะ อุ้ยกลาง mage ของเราได้ตุยลงไปแล้ว
Enjoy being shattered apart.
ไปช่วยกลางดีไหมเนี่ย ไม่เอา เราอยู่เลนของตัวเองดีกว่านะคะ
I'm an artist of combat.
เขาจะเอาอีกแล้ว ไม่ให้เอาหรอกนะ ultimate เขาก็คือ เราจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะทุกคน
Shattering.
อันนี้ก็เป็นตาแรกของวันเลยนะคะที่เล่น นี่เขาไปไหนอะ อุ้ยทำไมบนแบบดุเดือดมาก มาไหมมาไหม นี่เราก็
Speed and strength.
เขาน่าจะกลับบ้านเนาะเมื่อกี้ เมดเราตายไป2แล้ว โอ้โห เฮ้ย เราเสียแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปแจมกับเขานะคะ
Being shattered apart.
ไหน เราจะ อุ๊ย เราหลบตรงนี้ดีกว่า โรเจอร์กำลังมา โรเจอร์มาแล้ว นี่ เออ ไปไหน ไปไหน อู้ อู้ เออ เขาใช้ ultimate ไปแล้วนะคะเมื่อกี้ อากัส อุ๊ย Badang โอ้ไม่ใช่ Badang เรียกถูกเรียกผิดนะคะ ไทเกียว ไทเกียวมันจะ นี่ เราผลักเขาได้ ไปไหน เอ้า <gasps> อุ้ย จางเอ๋อ อุ้ย มีใครช่วยเราได้ไหม มีใครช่วยเราได้ไหม โอ้ย เสียดาย เมดเรา คูลดาวน์หรือเปล่า ไม่เป็นไร ออมก็ขึ้นไปบนแล้วกัน เขาจะมาหาเราไหมนะ
Artist of combat.
อุ๊ย เขาอยู่ตรงนี้ รอเขามาก่อนนะคะ
Attack
เขาไม่มา
if you dare.
ไม่ได้ อุ้ยกา อุ้ยล่าง เราทิ้งเลนอีกแล้ว ไม่ได้นะทุกคน อุ้ย
I'm the perfect fusion of speed and strength.
Initiate retreat.
อุ้ย อุ้ย อ้าว เยอะ สวยแล้ว หนี เรานี่เป็นสายหนี อ๋อ เมียดอยู่ล่าง
The time is now.
อุ๊ย คารีน่า คารีน่าจะได้ใครเนี่ย คือออมเล่นแรงก็คืออยู่ที่เดิมมาหลายวันแล้วนะคะทุกคน ชนะ ชนะ <laughs> ชนะแพ้ ชนะแพ้ ก็เจอคนหลายรูปแบบดี อุ๊ย โอ้โห โรเจอร์ ได้เต่าแบบชิวๆเลย
And strength.
ไปช่วยกลางดีกว่า อุ๊ย MM โอเค ว่าเราทิ้งป้อมอีกแล้วอ่ะทุกคน เขาอยู่ไหน กลับบ้านแล้วมั้ง โรเจอร์ฟาร์มแน่เลยอะ ทำไงดี เอื้อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวออม จะตีป้อม แตกไหมเนี่ย ต้องแตกแล้วนาทีนี้ เราจะไม่สนใคร ตีป้อมอย่างเดียว นี่ เอื้อ โอ้โห โอ้โห อุ๊ย โอ้ ดีนะ คารีน่ามาช่วยทัน ออมเนี่ย
I'm an art.
1-1 ไม่ค่อยไหว แต่ทำ damage ให้ได้อยู่นะ โรเจอร์มาสวบ นาน นาน อือหือ
Well played.
เราไม่สามารถช่วยเขาได้นะคะ
Is simply my
เพราะว่า ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราจะตาย อ้าวเมด ทำไมบนแบบ เหงาจัง จะมีใครขึ้นมาไหมนะ โอ้ยอย่าบอกนะว่าโรเจอร์ เอาเต่าอีกแล้ว
Initiate retreat.
นี่ อุ้ย อุ้ยได้ นี่อุ้ยเรามี flicker ดีนะออมมี flicker ไม่งั้นน่าจะ ตายอยู่ตรงนั้น แตกแตกแตก โอเคเราก็ถลายไปเอาตัวนี้ เอื้อ อุ้ย ไม่ได้ ไม่เป็นไร ลงไปล่างดีกว่า อุ้ยบนป้อมบนแตกแล้ว มาเอาปูดีกว่า เอาบน โรเจอร์ โรเจอร์จะตุยบ้านกลาง โอ้
Well done.
โหทำไมเขาตีเร็วจัง โอ้โห โอ้เขาอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่โอ้ สวยมาก MM เรามาได้จังหวะพอดี
Shattered apart.
สวยเลยเมื่อกี้ คารีน่าความหวังของเราคือคารีน่า
The time is now.
กับ MM เรานะคะ วิ เราได้เฉย
I'm the
อุ้ยบนดูเดือดมาก โอ้โหคารีน่าเก็บเรียบ
Prey is simply my style.
เพราะเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างนี่นะ กลางก่อนละกัน เมื่อกี้อากัสมันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยทำไมมันขึ้นมาบนเร็วจัง ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง เฮ้ย ขีบดัน โอ้ คารีน่า เก็บเรียบเลยจะบอก มาดูกันนะคะ นี่คือ เกมแรกของออมวันนี้ อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ได้ด้วย นึกว่าเราจะตาย
Team destroyed a turret.
ตอนนี้เราตีแรงมากเลยนะคะทุกคน กระดูกอาจจะหักได้ ปัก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  นี่ เราก็แย่งคีบเขาไปเลย
Ally has been. Your team destroyed a turret. Monster kill.
เรา สายแย่งคีบ ชอบ Badang ตรงที่แบบมันตีไวมาก ไม่เหมือนเมดนะคะ เมดแบบกว่าจะตีคีบได้แต่ละตัว ใจจะขาด แล้ว
Okay.
ได้ไหมเนี่ย
Request backup. Under attack.
อ้าว อากัส วิ่งอ้อมแมป วิ่งอ้อมบ้านเราเลยเหรอ
Request backup.
ไม่ทันคารีน่าเราหรอก คารีน่าเรา
Launch attack.
เอาไปเลย MVP
Shut down.
อ๋อ โอ้ไปไหนละจ๊ะช้างเอ๋อ ไปไหนจ๊ะ
Understood.
ไปไหนจ๊ะ ช้างเอ๋อจะหนีไปไหน เรามี flicker นะจะบอกให้ นี่ stun ไปหนึ่ง นี่ ไม่ เราจะไม่ตี อ้ว อุ้ยมันหมดแล้ว มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว ว้าย ไม่ได้ สวยแล้ว สวยแล้ว เอ้ย ตาย สวยค่ะทุกคน เราสดไปไหน เอื้อ เดี๋ยวนี้คนเล่นช้างก็เยอะนะ ออมก็แบนบ่อยอยู่ เอาละอากาศล่างสอง อุ้ย สุดยอด เอาแล้ว ใครจะได้ อู้คาริน่าได้ คาริน่าตายหรือยัง โอ้ตาย3แต่ฆ่าไป11ไม่ธรรมดานะเนี่ย MM เราก็เกิดแล้ว ทุกคนเกิดหมดแล้ว ออมจะไปแย่งคีบ แล้วเราก็จะดัน
An ally has slain Lord.
I'm the perfect fusion
ฝั่งนั้นไม่กล้าออกมา
and strength.
<laughs> อุ้ยคีบล่าง ออมต้องไปจัดการ หมัดไฟทะลุเหล็ก เหล็กทะลุหมัดไฟ พามพาม มาแล้วมาสิโอ้โห เร็วมาก ตอนนี้ หลอดของเรา ได้ไป กลางแล้ว เราก็นี่
Your team destroyed a turret.
ช้างทำไรอ่ะ เสียอันติเมตนะ
Double kill.
The time is now.
An enemy has been slain.
บ้านแตก คีปตัน
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
ดันบ้าน ดันป้อมให้หมดก่อน โอเค ป้อมแตกทุกทาง เอาจะกันยังไงอะ ออมก็คือตีบ้านเลย ไม่เน้นสู้นะคะ เน้นดัน ดันจบ วันแรกของวัน วันแรก เกมแรกของวัน สำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า Badang เป็นยังไงบ้างคะทุกคน